จ้ะสวัสดีนะจ๊ะ มาต่อจ้ะมาต่อจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาวันนี้นะคะคุณลูกค้าขาอยู่กับเคาน์เตอร์ Bsc ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะวันนี้จะปล่อยแป้งพับ แป้งพับ Bsc นะคะ วันนี้ ปกติเคยซื้อกันเท่าไหร่คุณลูกค้านะคะ ปกติเคยซื้อ นะ คนขายไหมคะบอกปกติห้าร้อยห้าสิบสวัสดีค่ะคุณมาเรนีนอ่านถูกไหมเนี่ยมาลานีนะคะเมลานีโอ้อ่านยากมาก <laughs> ชื่อลูกค้าอ่ะ ปกติห้าร้อยห้าสิบหรอ ไก่ ปกติตลับละห้าร้อยห้าสิบนะคะขนาด ห้าจุดห้า กรัม ห้าจุดห้า กรัมนะคะ วันนี้เรามีเป็นเบอร์ ซี สอง สีเดียวเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเบอร์ ซี สอง ซี สอง คือผิวกลางผิวได้ทุกคนนะจ๊ะวันนี้น้องจะปล่อยให้หนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าขอดูก่อนดูยอดคนดูก่อนสมศักดิ์ศรีกับโปรโมชั่นของเราหรือเปล่านะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะตลับเราไม่ถึงร้อยเฉลี่ยแล้ววันนี้ แป้ง Bsc ของแท้และแน่นอน Bsc Cosmetology นะจ๊ะ ระหว่างรอยอดแชร์แล้วก็ระหว่างที่คุณลูกค้าตัดสินใจจะ F ดีไหมนะคะน้องจะบอกว่าแป้งรุ่นนี้พิเศษยังไง นี่ เขาเป็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้า รุ่นนี้นะจ๊ะ แต่ว่าระหว่างที่คุณลูกค้าชมนะจ๊ะถ้าสนใจจะ ซี เอฟ นะคะบอกเลยละละแจ้งราคาเลยได้ไหม ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใครจะรับของมีเท่าที่เห็นนะจ๊ะจำกัดเท่านี้จริงๆเพราะว่าโปรน้องแรงมากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทย้ำว่ามีเบอร์เดียว ซี สอง ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเบอร์นี้เข้ากับผิวผู้หญิงไทยดีเยี่ยมนะจ๊ะไม่ต้องคิดเยอะเรื่องเบอร์น้องรับประกันนะคะเป็นเบอร์กลางๆใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ ซี สอง นะจ๊ะย้ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฟังดีๆนะ ตลับเนี้ยปกตินะโปรสุดๆก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทปกติห้าห้าศูนย์วันนี้น้องลดให้เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทยังไม่พอนะจ๊ะ ถ้าพิมพ์คำว่า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า ให้ทันนะคะให้ทันก่อนที่น้องจะปิดกล้องหนีนะจ๊ะ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์คนที่เร็วที่สุดได้ไปนะคะพิมพ์ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า จ่ายน้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับ รับไปสองตลับเฉลี่ยแล้วโอ้พี่น้อยไปแล้ว <laughs> พี่น้อยไม่ให้น้องได้อธิบายสรรพคุณเลยคุ้มมาก เฉลี่ยแล้วเก้าสิบบาท ตกเก้าสิบบาทสวัสดีค่ะคุณกัญญาณัฐสวัสดีค่ะพี่น้อยนะคะไปแล้วหนึ่งคนนะคะเบอร์สี่สองเอ้าใครจะรับเพิ่มนะจ๊ะคุณลูกค้าใครยังไม่มั่นใจเดี๋ยวน้องจะบอกว่าทำไมต้อง F แป้งตลับนี้นะคะ Bsc Smoothing Matte Powder นะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกให้ใครมั่นใจแล้วพิมพ์มาเลยว่า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า นะจ๊ะแม่คะตอบคอมเมนต์ลูกค้าด้วยนะเผื่อลูกค้าถามอะไรมาอ่ะ รุ่นนี้ย้ำว่าเป็น Bsc นะคะ Smoothing Matte Powder นะคะเป็นแป้งพับผสมรองพื้นให้แล้วนะคะเป็นแป้งพับผสมรองพื้นให้แล้วนะคะเวลาที่คุณลูกค้าใช้แป้งตัวนี้นะบอกเลยว่าเนียนเรียบ เนียนเรียบไม่มีที่ตินะคะเนียนมากยังไม่พอนะคะ แป้งตลับนี้เราใส่นะคะสูตรควบคุมความมันไว้แล้วนะคะพร้อมกับล็อกแป้งให้อยู่กับหน้าเรานะคะ ปกป้องควบคุมความมัน นานมากสิบสองชั่วโมงเลยนะคะเนียนกริบคุมมันสิบสองชั่วโมงยังไม่พอนะคะแป้งรุ่นนี้ของเรานะคะ กันรังสีนะคะครบ ยู วี เอ ยู วี บี นะคะทาแล้วกระจ่างขึ้นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มากับโปรแบบพิเศษสุดๆย้ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งจ่ายหนึ่งเจ็ดเก้ารับไปสองตลับฟังไม่ผิดจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับนะคะ ขนาด ห้าจุดห้า กรัมนะคะอันนี้เป็นตลับจริงเนาะใช่ไหม ปุ้ยเป็นตลับจริงนะจ๊ะคุณลูกค้าไม่ใช่ refill อ่าปุ้ยทัก ไอ ดี ไลน์ ให้ลูกค้าทักหา พิมพ์ไปอ่านี่ อันนี้เป็นตลับจริงนะคุณลูกค้าอันนี้ตัวอย่างอยากได้จังนะคุณสมบัติมูลจิตนะคะอ่ะใครจะรับเพิ่มพิมพ์มา เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า สินค้าตามที่เห็นเบอร์ ซี สอง ทั้งหมดเบอร์ ซี สอง ทั้งหมดหนึ่งแถมหนึ่งถูกมาก คือเขาเรียกว่าปกปิดนะคะระดับการปกปิดยังไงเอ่ย
ปกปิดคุมมันได้สิบสองชั่วโมง
ปกปิดปกปิดระดับปานกลางคุมมันได้สิบสองชั่วโมงนะจ๊ะใครสนใจรุ่นนี้คุณลูกค้าพิมพ์มา เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า รับไปสองตลับคุณพี่น้อยถามมาแล้วผิวขาวคุณลูกค้าใช้เบอร์อะไรคะพี่เป็นผิวขาวพี่น้อย
ใช้ได้ค่ะเบอร์สอง
เบอร์ ซี สอง เลยจ้ะพี่น้อย
แป้งค่อนข้างขาว
แป้งเนื้อแป้งค่อนข้างขาวเดี๋ยวโชว์เนื้อแป้งให้ดูนะจ๊ะ เห็นไหมพี่โชว์อย่างเงี้ย ซี สอง จ้ะคุณพี่นะจ๊ะ F ได้เลยจ้ะคุณลูกค้าพิมพ์มา เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า นะจ๊ะ F เลย F เลยรออยู่รออยู่นะจ๊ะ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า นะคะ มีอะไรที่พี่ยังไม่ได้พูดไหม หน้าเนียนย้ำจ้ะ หน้าเนียนคุมมันสิบสองชั่วโมงนะจ๊ะ เบอร์อะไรผิวดำใช้ได้ไหม ซี สอง ใช้ได้เป็นเบอร์กลางๆไม่วอกนะจ๊ะผิวคล้ำก็ไม่วอกคุณลูกค้าเออเราไม่มี tester ใช่ไหม เกลี่ยเกลี่ยให้ลูกค้าดูลูกค้าไม่มั่นใจเอาเอาคนผิวคล้ำมาคือ ซี สอง เนี่ยจะกลางๆเดี๋ยวขออนุญาตโชว์โชว์ดูให้ดูนิดนึงมาคล้ำแล้วใช่ไหม คล้ำแล้วนะมาเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยอะคุณลูกค้าไม่มั่นใจนะคะอันนี้น้องน้องแตงกวาใช่ไหม น้องอะไรนะ มาปุ้ยเอา tester มาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู เบอร์สองนะคะผิวสองสีนะจ๊ะเบอร์สอง ซี สอง ผิวสองสีนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมาป้ายมา โหยกข้างตลับตลับเลยแล้วนะ
ก็เบอร์สองหนึ่งแถมหนึ่งร้อย
หนึ่งแถมหนึ่งเก้าสิบบาทคุณลูกค้าค่ะหน้าร้านหน้าร้าน หน้าร้านก็ลุมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นลูกค้าไลฟ์สด รีบๆนะใครสนใจนะคะมาเรามาป้ายให้ดูอันนี้อันนี้ผิวอันนี้ผิวแบบ ดำไปอะไรอะไรคะคุณพูดอะไรนะ ของพี่ของพี่มันเหลืองไง ลูกค้าจะเอาผิวเข้ม อันนี้เหรอ
ท้องแขน
ท้องแขนนะ อยู่กับใครวะเตย อยู่กับแคชเชียร์หรือเปล่าปกติจะอยู่แคชเชียร์ อ่านี่นะคะ
กำลังสวย
อะไรนะ อ่ะ ซี สอง จากคุณลูกค้า ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูอ๋อลูกค้ามันรับหน้าร้านโอเคได้จ้ะได้จ้ะก็ราคานี้ปล่อยในไลฟ์สดเนียนกริบจริงๆอ่ะคุณกัญญาณัทรับไปแล้ว เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า อ่ะรออีกจ้ะคุณลูกค้ารออยู่โปรโมชั่นนี้เราจะใจเย็นค่อยๆปล่อยใครสนใจอีกไหมเอ่ยหนึ่งเจ็ดเก้าคุณลูกค้านะคะแป้งเนื้อบางเบาวันนี้นะจ๊ะปกติห้าห้าศูนย์วันนี้ราคาแบบ ลดให้แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งให้ด้วยคุ้มมากนะจ๊ะ ครบถ้วนคุณสมบัติของแป้งที่ดีนะคะคุมมันสิบสองชั่วโมงนะคะแล้วก็ เอ่อเอ่อเขาเรียกนะกันยูอ่ารังสีนะคะ ยู วี เอ ยู วี บี นะคะครบนะจ๊ะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นโอ้โหสุดยอดเลยพรุ่งนี้ไปเอาได้ไหมคะได้ได้แต่ต้องเงื่อนไขต้องพิมพ์ F มาก่อน ใครจะรับแป้งเซตนี้นะคะจะรับหน้าร้านหรือจะรับผ่านช่องทางไลฟ์สดพิมพ์มาก่อน เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า นะคะต้องโชว์หน้าจอในไลฟ์สดด้วยนะอ่าคุณสมบัติพิมพ์มาก่อน เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า นะจ๊ะอ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะคุณลูกค้าย้ำว่าตกหนึ่งแถมหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับรับไปสองตลับเฉลี่ยแล้วตลับละเก้าสิบบาทนะจ๊ะ คุณนาวรณีนะคะชมไลฟ์สดอยู่ กดมาก่อน เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า โอเคเยี่ยมมากค่ะก็ เรา F ผ่านช่องทางไลฟ์สดแต่คุณลูกค้าเลือกมารับหน้าร้านได้นะจ๊ะคุณสมบัติเยี่ยมโอเค อ่ะมาต่อจ้ะรอจ้ะแป้งหมดพอดีเดี๋ยวไปเอานะคะคุณกัญญานันท์บอก อ่ะ คนที่พิมพ์มาว่า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า ได้ของแน่นอน คนที่พิมพ์มาว่า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า ได้ของแน่นอนย้ำว่ารุ่นนี้นะคะแป้ง Bsc Smoothing Matte Powder นะคะรุ่นนี้ขนาดเอาใหม่ลูกค้ายังใจเย็นอยู่ขนาด ห้าจุดห้า กรัมคุณลูกค้าตลับนี้ ห้าจุดห้า กรัมใช้ได้นานมาก ประมาณ สองสาม เดือนได้ไหมแล้วแต่คนเองเนาะได้นะได้นะได้ไหมอันนี้พี่เอาเลเวลพี่ไง พี่ป้ายน้อยมาก โอเคเดี๋ยวไปเอาสองสีล้ำเลิศค่ะคุณวิภาพรบอกว่า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า โอเคค่ะแม่ค้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะคะคุณลูกค้าจะรอ F อยู่นี่เพราะว่าโปรนี้แรงจริงๆไม่กล้าปิดกล้องหนีทีมงานแชร์แชร์ให้พี่ออกไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า ขอบคุณค่ะใครจะรับเพิ่มคุณลูกค้าค่ะถูกกว่านี้มีอีกหรอถูกกว่านี้มีอีกหรอนะคะแป้งพับ Bsc โอเคค่ะคุณสิภาพรคุณสุภาพรเยี่ยมค่ะ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า เร็วๆเร็วๆใครที่พิมพ์ F ยังไงก็ต้องได้ของนะคะรับผิดชอบนะแม่คะคนที่พิมพ์ F ผ่านหน้าจอเราเก็บของไว้ให้แน่นอนนะคะคุณลูกค้า ถ้ามั่นใจว่าจะรับโปรนี้พิมพ์ให้น้องก่อนนะคะแล้วเลือกว่าจะรับช่องทางไหนนะคะจัดส่งคิดค่าขนส่งตามจริงยี่สิบบาทจ่ายน้องเถอะเพราะแป้งตลับละเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหรือคุณลูกค้าจะเลือกหน้ารับมารับที่หน้าร้านก็ได้ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า นะจ๊ะ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า ได้ไปสองตลับฟังไม่ผิดคุณลูกค้า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า นะคะ ได้ไปสองตลับนะคะ รับเองโอเคค่ะได้นะคะรับออเดอร์แล้วยังไงได้ของแน่นอนคุณลูกค้าที่พิมพ์ นะคะ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า มาทางช่องทางไลฟ์สดวันนี้น้องมีของให้แน่นอนนะคะกับโปรโมชั่นแรงๆอย่างนี้ที่ห้าง Taweekit Supercenter เคาน์เตอร์ Bsc นะคะ คุ้มมากนะจ๊ะคุณลูกค้า ว่าว่าว่า ฮะ
แชร์ลงกลุ่มใช่ไหม
ทุกท่านคะพบกับโปรโมชั่นจากเคาน์เตอร์แม็กทีค่ะเปิดโปรโมชั่นสุดพิเศษ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามานะจ๊ะคุณลูกค้า F แล้วได้ของแล้วนะจ๊ะคุณลูกค้าแล้วก็เอ่อ อ่าไก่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 พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไก่ลูกค้าทักหา ปุ้ยแชร์ลงแชร์ออกแบ่งหน้าที่กัน พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ให้ลูกค้าทักหา เดี๋ยวพี่จะได้ปักหมุดให้ อ่ะคุณลูกค้าต่อนะจ๊ะสำหรับคุณลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าแล้วให้เราจัดส่งนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าแป้งนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับวันนี้นะคะให้เราจัดส่งเดี๋ยวคุณลูกค้าทักหาแม่ค้านะคะทาง ไลน์ Application เดี๋ยวเราทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้นะคะแต่สำหรับนะคะคุณลูกค้านะคะที่จะมารับเองไม่ต้องทักเดินมาที่เคาน์เตอร์แล้วก็บอกว่า ซี เอฟ แป้งผ่านช่องทางไลฟ์สดนะคะประมาณนี้นะคะแตกต่างนิดเดียวนะคะใครที่จะทักออนไลน์ให้เราจะส่งทักหาแม่ค้านะจ๊ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแป้ง Bsc คุมมันสิบสองชั่วโมงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับนะจ๊ะเดี๋ยวรอท่านผู้ชมนะคะกำลังจะเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ ใครจะรับเพิ่มย้ำว่าเบอร์ ซี สอง นะคะ สำหรับผิวปานกลางนะจ๊ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะพิมพ์มาว่า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า รับไปสองตลับ เฉลี่ยนะคะตลับละเก้าสิบบาท มีอีกไหมเอ่ย เป็นตลับจริงนะจ๊ะคุณลูกค้าขนาด ห้าจุดห้า กรัมนะคะตลับจริงนะคะนี่คุณพี่นามาแล้วนะ <laughs> มาเร็วมากนะคะ เออ ห้าจุดห้ากรัมนะคะขาวใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ มีอีกไหมเอ่ยนะคะคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเข้ามาใหม่นะคะอยู่กับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะแป้ง Bsc นะคะที่สาขาอ่า Taweekit Supercenter นะจ๊ะนี่ ขอบคุณค่ะคุณสุนิธารับเพิ่มขอบคุณค่ะอ่ารออีกจากคุณลูกค้า ตกตลับละเก้าสิบบาทจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปเลยสองตลับ จ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับ ไอ ดี ไหมคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหรือยัง กำลังกำลัง
กำลังจดลูกค้า F
เอาเหรอ ไอ ดี ด้วยสิ ส่ง ไอ ดี ไหมพี่ไหมเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้านะจ๊ะใครจะรับเพิ่มนะคะแป้ง Bsc นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับเฉลี่ยตลับละเก้าสิบบาทนะจ๊ะ ถูกมากเบอร์ ซี สอง เป็นเบอร์กลางใช้ได้ทุกผิว ซี สอง ค่ะคุณลูกค้าเบอร์กลางใช้ได้ทุกสีผิวใครจะรับเพิ่มน้องรออยู่นะจ๊ะ รออยู่จากคุณลูกค้านะคะย้ำว่าป้องกันรังสีนะคะ ยู วี เอ ยู วี บี นะคะได้ดีมากนะคะรวมไปถึงนะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สามบวกนะคะอยู่ในตลับนี้แล้วนะคะ ปกป้องเนียนไร้ที่ตินะคะควบคุมมันดีเวอร์แล้วก็สวยเนียนนานสิบสองชั่วโมงนะจ๊ะใครจะรับเพิ่มย้ำว่าอันนี้เป็นของจากเคาน์เตอร์นะคะ Bsc Cosmetology หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท รับไปสองตลับใครจะรับเพิ่มพิมพ์มา เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า โอเคค่ะอ่ะรออยู่จากคุณลูกค้าใครจะรับเพิ่ม เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า มีอีกไหมเอ่ยคุณลูกค้า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า มีอีกไหมเอ่ย รออยู่นะจ๊ะคุณลูกค้าโปรนี้ไม่มีบ่อยๆนะจ๊ะ ทันทีที่ จบไลฟ์สดนี่คือค่าส่งเท่าไหร่คิดค่าขนส่งตามจริงยี่สิบบาทคุณพี่ confirm คุณตูนรับไหมหนึ่งเจ็ดเก้าบาทค่าส่งยี่สิบบาท รับไหมย้ำว่าหนึ่งเจ็ดเก้ารับไปสองตลับนะคะ รับไปสองตลับถ้าจะพิมพ์ถ้าจะรับนะคะพิมพ์มาเลยว่า เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า นะคะคุณตูนนะจ๊ะ เหมาไปเลยค่าส่งยี่สิบบาทเท่านั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท รับสองตลับกับ Bsc นะคะ Smoothing Matte Powder นี่ หน้าเนียนได้อะไรจากการใช้แป้งตัวนี้นะคะคุณลูกค้าหน้าร้านรับได้นะจ๊ะวันนี้เหลือตลับละเก้าสิบบาทคุณลูกค้าหนึ่งแถมหนึ่งจ่ายน้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับจ่ายน้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับคุณสมบัติคุ้มเวอร์นะคะแล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเพิ่มปริมาณด้วย เพิ่มปริมาณแล้วยังจะแถมอีกลดอีกโอ้โห ห้าจุดห้า กรัมนะคะ ห้าจุดห้า กรัมนะคะตลับจริงนะคุณลูกค้าไม่ใช่ refill นะจ๊ะนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทตลับจริงนะคะแล้วบอกเลยว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์กลางนะคะ ได้กับผิวผู้หญิงเราเอเชียนะคะเบอร์กลางทำยังไงจะเห็น อืมนี่เห็นละโอเคซูมมาเน่สีเนื้อแป้งจ้ะนะคะเบอร์กลาง ซี สอง นะจ๊ะมีเบอร์เดียวนะคะแต่เป็นเบอร์ที่เข้าได้กับทุกผิวนะคะ ซี สอง จัดโปรโมชั่นให้แรงๆนะจ๊ะ Bsc ย้ำจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับไปสองตลับ ใครจะรับเพิ่มมั่นใจว่าคุ้มแล้วนะคะทุกวันนี้ทาแป้งพับอยู่แล้วนะคะ ตื่นมานะคะอาบน้ำแต่งตัวยังไงก็ต้องใช้นะคะแป้งพับนะคะวันนี้มารับโปรโมชั่นพิเศษจากแป้งพับ Bsc นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับสองตลับโปรโมชั่นแรงๆรอคุณลูกค้าอยู่ใครจะรับพิมพ์มา เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า ย้ำว่าเป็นตลับจริงนะคะ เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า มีไม่เอ่ยมีไม่เอ่ย โปรโมชั่นนี้จัดรายการถึงวันไหนนะไก่
ถึงวันที่สองเดือนหน้า
จัดถึงที่สองเดือนหน้าแต่ของคงจะอยู่ไม่ถึงหรอก นะของคงจะอยู่ไม่ถึงนะจ๊ะคุณลูกค้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ แคปหน้าจอทักหาแม่ค้านะคะหรือจะมารับหน้าร้านก็ได้แต่ขอให้พิมพ์มาก่อน เอฟ หนึ่งเจ็ดเก้า เราจะได้ดูแลให้เก็บของไว้ให้เนาะโอเคค่ะประมาณนี้นะจ๊ะคุณลูกค้ากับไลฟ์สดนะคะเคาน์เตอร์ Bsc Cosmetology กับ Smoothing Matte นะคะนี่มาแล้ว ไอ ดี ไลน์ นะคะโทรนะคะสั่งซื้อสินค้าหรือว่าทักไลน์ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยเหรอไก่ ไก่ add ไลน์ได้เลยใช่ไหม add ไลน์ได้เลย add ไลน์เบอร์โทรนะคะ add ไลน์เบอร์โทรมาหาแม่ค้าได้เลยคุณลูกค้าที่ชมย้อนหลังน้องยังเหลือของนะคะชมย้อนหลังยังเหลือของทักมาหาพวกเรานะคะหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแถมหนึ่งย้ำว่าเบอร์ ซี สอง นะคะนี่ประมาณนี้จากคุณลูกค้ายังไงใครสนใจทักเพิ่มนะคะตอนนี้ของน้องเหลืออยู่ประมาณ สามสิบชิ้นนะคะของเหลือประมาณสามสิบชิ้น ที่มีอยู่นะจ๊ะยังไงสนใจทักมาหาพวกเรานะคะโอเคค่ะประมาณนี้ก่อนนะคะคุณลูกค้ายังไงใครมั่นใจว่าโปรโมชั่นนี้แหละคุ้มแล้วนะคะทักมาทักมาอยากให้ได้กันทุกคนกับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษที่ห้างทวีกิจนะคะประมาณนี้เนาะ หมดแล้วยังหมดแล้วนะสิบสี่คนดูนะคะทักมาจ้ะไปแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกโปรโมชั่นดีๆให้ให้กับคนที่คุณรักนะคะจะได้ช้อปปิ้งโปรโมชั่นพิเศษพิเศษอย่างนี้ผ่านช่องทางไลฟ์สด Taweekit Supercenter ย้ำว่า ยังเหลือนะคะยังมีของไม่พูดยังเหลือของยังมีนะจ๊ะยังไงใครสนใจทักมาเร็วๆนะคะก่อนที่ของจะหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งกับ Bsc Cosmetology Smoothing Matte Powder ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะไลฟ์สด Taweekit Supercenter รอบบ่ายๆติดตามกันเรื่อยๆคุณลูกค้าเดี๋ยวมีช่วงเย็นๆนะคะจะมี นำเสนอเป็น อ่าแม็กยีนจ่ายครึ่งราคานะคะ ทั้งเคาน์เตอร์ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ รอบนี้ลาไปก่อนขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะทักหาแม่ค้านะจ๊ะ คุณลูกค้าที่จะให้ทีมงานจัดส่งนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ